คลิปนี้เรามาพูดคุยสำหรับคุณผู้ชมที่สงสัยว่าเรามีร้านค้านะครับ เป็นร้านค้าที่เราค้าขาย ตรงนี้จะต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือเปล่านะครับ ในกรณีของร้านค้าที่เราค้าขายเนี่ยวันนี้นะครับตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นเป็นการใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับเขาก็จะคิดราคาประเมินของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอาคารร้านค้าอาคารพาณิชย์ของเราเนี่ยนะครับ ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็จะเสียภาษี ถ้าราคาประเมินอยู่ที่ไม่เกินห้าสิบล้านบาทแรกเนี่ยนะครับเขาก็จะคิดอัตราภาษีอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสาม นะครับไม่ว่าจะประเมินออกมาเท่าไหร่ก็ตามนะครับเช่นประเมินที่ดิน และโรงเรือนหรือว่าร้านค้าของเราออกมา หนึ่งแสน บาทก็คูณร้อยละ ศูนย์จุดสาม เข้าไปนี่คืออัตราภาษีที่เราต้องจ่ายทุกปีในร้านค้าตั้งอยู่ที่ไหนก็ไปจ่ายที่นั่นนะครับที่อบต.ที่เทศบาลที่เราอาศัยอยู่นะครับ